สวัสดีครับ เคยเอ่อเคยสังเกตไหมครับว่าเพลงระดับโปรที่เขาทำกันเนี่ย เสียงมันทั้งดัง ทั้งแน่น มีพลัง แต่ก็ยังฟังเคลียร์ชัดเจนทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ มันมีเคล็ดลับเบื้องหลังอยู่เยอะเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือ Stereo Bus Processing นี่แหละค่ะ
ครับ โดยเราอิงจากคำอธิบายของ Sound Engineer ท่านหนึ่งที่เขาเล่าขั้นตอนที่ใช้ใน DAW อย่าง Pro Tools ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่เตรียมไฟล์ยัน Print Mix สุดท้าย
อือหือ หัวใจสำคัญเลยก็คือ การสร้างระบบขึ้นมาเพื่อควบคุมสัญญาณเสียงโดยรวมบนบัสหลักนี้แหละค่ะ ทั้งเรื่องโทน เรื่อง dynamic เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบที่เราอยากได้จริง
แต่ก็ต้องไม่ทำลายเสียงแล้วก็เอ่อเหลือพื้นที่ให้ขั้นตอน Mastering ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ ต้องมีความยืดหยุ่นให้เขาทำงานต่อได้ง่ายด้วย
งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ จุดแรกที่สำคัญมาก ๆ เลย
ก็ต้องเริ่มที่ Gain Staging เลยค่ะ การจัดการระดับสัญญาณที่ส่งเข้า Stereo Bus นี่แหละ
เขาแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
เขาแนะนำให้ส่งสัญญาณเข้าไปแบบเบา ๆ เลยนะคะ อาจจะแถวๆลบสิบ ดี บี เอฟ เอส หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำ
โห เบาขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ก็เพื่อเหลือ headroom เยอะ ๆ ไงคะ คือเหลือพื้นที่ว่างเหนือสัญญาณเอาไว้ ให้พวก plugin ที่เราจะใส่ใน Stereo Bus เนี่ยมันไม่ทำงานหนักเกินไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กันเสียงแตก กัน clipping อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเทคนิคเสริมอีกนิด คือเขาจะคุม fader ของ track ย่อยๆ หรือพวกกรุ๊ปเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ให้ดันสูงเกินไปนัก อาจจะแค่ครึ่งครึ่งๆหรือสามส่วนสี่ของมิเตอร์
เพื่อให้ปรับ fader ได้ละเอียดขึ้น
แม่นแล้วค่ะ จะได้ไม่ไปกระจุกอยู่ข้างล่าง แต่นิดเดียวดังพุ่งไปเลย แบบนั้นคุมยาก
โอเคครับ พอจัดการ gain staging ได้ดีแล้ว ต่อมาเป็นส่วนที่เรียกว่า pre stereo bus ใช่ไหมครับ คือก่อนจะเข้าคอมเพรสเซอร์ตัวหลัก
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยเหมือนการปรุงรสเบื้องต้น อาจจะเริ่มด้วย trim plugin ก่อนเลย เพื่อปรับระดับให้มันเป๊ะจริง
จูนละเอียดอีกที
ๆ ค่ะ แล้วก็อาจจะตามด้วย saturator อย่างพวก เอส เอส แอล Vintage Drive อะไรแบบนี้
Saturator นี่ช่วยเรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเพิ่มสีสันค่ะ เพิ่ม harmonics อุ่นๆ คล้ายๆ เสียงจากเทปหรือ preamp หลอดทำให้เสียงมันดูมีมิติมีสีสันขึ้นมานิดหนึ่ง
อารมณ์เหมือนเติมรสชาติกลมกล่อมให้ซุปก่อนปรุงรสจัด
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็เป็น อี คิว
อี คิว นี่เลือกใช้ตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ หรือแล้วแต่สถานการณ์
ก็มีหลายแนวทางค่ะ บางคนเขาอาจจะชอบใช้ตัวที่มีcharacter หน่อย อย่าง Curve Bender ที่ให้เสียงนุ่มๆ อุ่นๆ กว้าง
อาจจะปรับนิด ๆ หน่อย
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะ boost ย่าน สามเค แปดเค หรือ เจ็ดสิบ Hz นิดหน่อย หรือถ้าต้องการความแม่นยำมากๆ ก็อาจจะใช้ตัวอื่นอย่าง Empirical Labs Big Freak หรือบางทีอยากได้ vibe อุ่นๆ ก็อาจจะใช้ Pultec
ๆ แล้วก็มีเรื่องการจัดการความกว้างเสียงย่านต่ำด้วย อันนี้น่าสนใจ
สำคัญมากค่ะเรื่องนี้ เขาจะใช้ปลั๊กอินอย่าง Hornet Elliptical อี คิว หรือตัวอื่น ๆ ที่ทำงานคล้าย ๆ กัน
เพื่ออะไรครับ
เพื่อกำหนดให้ความถี่ต่ำมาก ๆ ค่ะ อย่างเช่น ต่ำกว่าสัก หกสิบถึงหกสิบห้า เฮิรตซ์เนี่ย ให้อยู่ตรงกลางของ Stereo Image ไปเลย
อ๋อ ไม่ให้มันบานออกข้าง
ใช่ค่ะ ประโยชน์คือทำให้ย่านต่ำมันหนักแน่น กระชับ ไม่แกว่งไปมาระหว่างซ้ายขวา พอมันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะคะ พื้นที่ด้านข้างมันก็จะว่าง
ทำให้ mix โดยรวมฟังดูกว้างขึ้นได้
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ให้ย่านความถี่อื่นเขาได้ใช้ไป
โอเค พอจัดการ pre-bus เสร็จก็มาถึงด่านสำคัญคือ Main Stereo Bus Compressor ตัวหลักเลย
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกาว คอยคุม dynamic โดยรวม เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
มีตัวไหนที่เขาแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ที่เขาชอบใช้ก็จะมี Manley Vari-Mu ค่ะ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกนุ่มๆ creamy กลมกล่อม
ตั้งค่าประมาณไหนครับ
Attack จะตั้งค่อนข้างช้าหน่อย Release อาจจะปานกลางถึงเร็ว แล้วก็สำคัญคือใช้ Sidechain Filter
อ๋อ ตัดย่านต่ำไม่ให้ไปกวนคอมเพรสเซอร์
ใช่ค่ะ ตัดแถวแถวร้อยเฮิร์ตซ์ลงไป เพื่อไม่ให้พวกกระเดื่องหรือเบสมาทำให้คอมเพรสเซอร์มันกดวูบวาบเกินไป
แล้วถ้าอยากได้แบบ punchy ล่ะครับ
อีกตัวที่นิยมก็ เอส เอส แอล G Series Compressor ค่ะ ตัวนี้จะให้ sound ที่ punchy กว่า มีพลังกว่า
แต่ต้องระวัง
ต้องระวังนิดนึงค่ะ ถ้าตั้งไม่ดีหรือกดหนักไป อาจจะทำให้เสียงโดยรวมมันฟังดูแข็งๆ ได้เหมือนกัน เขาอาจจะตั้ง Attack สัก สามสิบ ms ratio สองจุดหนึ่ง แล้วก็ release เร็วสุดไปเลย
เข้าใจครับ มีเทคนิคที่น่าสนใจอีกอันที่เขาพูดถึงคือ four faders อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นวิธีจัดการ dynamic ของเพลงทั้งเพลงที่ฉลาดมากเลยค่ะ เขาจะสร้าง aux track ขึ้นมา สี่ track
สี่ track เลย
ใช่ค่ะ แยกตามส่วนของเพลงเลย เช่น verse หนึ่ง chorus หนึ่ง verse สอง chorus สอง อะไรแบบนี้ แล้วก็ใช้ automation ควบคุมให้สัญญาณเสียงวิ่งผ่าน fader ทีละตัวตามท่อนเพลงนั้น
โอ้โห เจ๋งมาก ประโยชน์คืออะไรครับ
ๆ ประโยชน์หลักๆ เลยคือเราสามารถปรับ volume หรือแม้กระทั่งใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเฉพาะส่วนได้ง่ายมาก เช่น อยากให้ท่อนคอรัสมันดังกว่าท่อน verse หรืออยากให้มันกว้างกว่าก็แค่ไปปรับหรือใส่ plugin เพิ่มที่ fader ของท่อนคอรัสได้เลย
อาจจะใส่พวก เอส เอส แอล Imager เพิ่มความกว้างเฉพาะท่อนฮุกอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะทำได้ง่ายมาก
สุดยอดเลยครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการ print หรือ export ไฟล์ออกมา
ๆ ค่ะ จุดนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมาก คือเขาเน้นเลยนะคะว่าเขาจะ mix โดยฟังเสียงผ่าน limiter ตลอดเวลา
อ้าวเหรอครับ ไม่ได้ใส่ limiter แค่ตอนสุดท้าย
ไม่ใช่ค่ะ เขาฟังผ่าน limiter ตั้งแต่ตอน mix เลย เพื่อให้การตัดสินใจเรื่อง balance เรื่องโทนต่างๆ เนี่ย มันอิงกับเสียงสุดท้ายที่จะถูกทำให้ดังขึ้นจริง
เข้าใจเลย เหมือนเราเห็นภาพสุดท้ายตลอดเวลา
ๆ ใช่ค่ะ เขาอาจจะใช้ limiter อย่าง Oxford Limiter ที่มี inflator ช่วยเพิ่มความอิ่มในตัว หรือบางทีก็ใช้ Korneff Puff Puff คู่กับ Waves แอล วัน
แล้วเขาพิมพ์ออกมากี่แบบนะครับ
เขาจะพิมพ์สองแบบค่ะ คือเวอร์ชัน loud ก็คือดังตามที่ตามที่เขาตั้งใจไว้ใน limiter
กับอีกเวอร์ชันคือ
อีกเวอร์ชันคือ quiet ค่ะ คือเขาจะลด gain ขาเข้า limiter ลงเล็กน้อย อาจจะสัก สอง dB
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อให้ Mastering Engineer มีทางเลือกค่ะ ถ้าเวอร์ชัน loud มันดังไป หรือเขาอยากจะใช้ limiter ของเขาเอง เขาก็ยังมีเวอร์ชัน quiet ที่มี headroom มากกว่าให้ทำงานได้
ละเอียดมากครับ แล้วเรื่อง dither ล่ะครับ เขาพูดถึงด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็มองว่าถึงแม้ Mastering Engineer จะเป็นคนทำ dither ในขั้นตอนสุดท้ายอยู่แล้ว แต่การใส่ dither เบาๆ ได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย มันก็ช่วยให้ไฟล์เสียงดิจิตอลมีความคลาดเคลื่อนน้อยลง ฟังดูดีขึ้นได้แม้จะเป็น noise เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
เป็นความใส่ใจในรายละเอียดจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของระบบ Stereo Bus Processing ที่ถึงจะดูมีหลายขั้นตอน แต่ก็เป็นระบบที่ทรงพลังมากนะครับ ช่วยให้เราคุมเสียง สร้างสรรค์เสียง mix ให้ออกมาโปรได้จริง
การมีกระบวนการที่ชัดเจนแบบนี้มันช่วยให้เราทำงานได้สม่ำเสมอขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆ ระหว่าง mix ได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะมันมีguideline อยู่แล้ว
ๆ ครับ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ การที่เราตัดสินใจ mix โดยฟังผ่าน limiter ตั้งแต่ต้นทางเลยเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจอื่น ๆ ของเรายังไงบ้าง
อืม อย่างการเลือกใช้คอมเพรสเซอร์หรือ อี คิว หรือแม้แต่การ balance เสียงในแต่ละ track ก่อนจะมาถึง Stereo Bus เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปไหม
น่าสนใจนะครับว่ามุมมองการ mix ของเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน ลองไปพิจารณากันดูครับ